ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้แล้วครับที่ซ่อมแอร์บ้าน SAMSUNG INVERTER R410 นะ ตอนนี้ก็เอาบอร์ดมาใส่แล้วนะครับ เอาบอร์ดมาใส่ เสียบปลั๊กนะ ต่อสาย AC ตรงนี้ L กับ N นะครับ เสียบปลั๊ก ไฟติดนะครับ เสียง EV วาล์วทำงาน แต๊ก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  ไฟแดงติดครับ ไฟเขียวกระพริบ เช็คไฟขา AC กันครับ กระแส 0.2 ตอนนี้ AC 110 โวลต์นะครับ เทียบกับขา N นะครับ โอเค AC ประมาณ 110 โวลต์เท่ากัน ไฟ 15 โวลต์ แต่มอเตอร์นี่วัดไม่ขึ้นอยู่นะครับ ไฟ 300 300 จ่าย ที่เราวัดโอห์มเมื่อกี้มอเตอร์ไม่ขึ้นนะ 15 โวลต์มอเตอร์นะ VCC สีขาวดำ 15 โวลต์นะ โอเคครับ ตอนนี้ต่อสายชั่วคราวนะครับ ครับ ค่อยเย็น หน้ากากวางอยู่นั่นนะ ไฟสื่อสารสีเขียว on นะครับ แล้วก็ดับไปนะครับ ผิดนะ จับกระแสกันเท่าไหร่ กระแส 0.04 N กับ F2 โอเค เป็น AC อยู่นะครับ AC กดเปิด โอเค พัดลมหมุน
รีโมทไหมครับ
อ๋อ ไม่ต้องครับ กระแสเริ่มทำงาน พัดลมคอยล์เย็นหมุนนะครับ 0.20 ตอนนี้มีบริษัทมาเช็คดูแล้วทีหนึ่งนะครับ <coughs> ตอนนี้พัดลมเสียอยู่นะครับ เดี๋ยวก่อน ช่างแมวมาลองมันจะติดหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ลองรอยวัดโอห์มแล้วไม่มีโอห์มเลย เบอร์หายหมดแล้ว ไม่แน่ใจจะตัดหรือเปล่านะ รอหน่วง 3 นาที โอเค เสียง expansion valve เปิดนะครับ
นะฮะ น้ำยาเปิดแล้ว
ครับ เสียง EV valve ดังแก๊กแก๊ก รอคอมยังไม่เดินนะครับ ดูกระแสอย่างเดียว วาล์วเปิดอีกแล้ว เสียงรีเลย์ on ไม่แน่ใจจะทำได้หรือเปล่านะ ตามหลักพัดลมต้องหมุนก่อนนะครับ เสียงรีเลย์ on แล้วนะครับ on ที่ 18 โวลต์ น่าจะต้องเปลี่ยนพัดลมดูก่อน ลองปิดดูก่อน จะลองลอยพัดลมดูนะครับว่าทำงานได้ไหม ตามหลักแล้วพัดลมจะหมุนก่อน
ครับ
โอเค 0.17 นะครับถอดมอเตอร์ออก ปกติหมดแล้วสื่อสารก็ปกติ โอเคยังไงต้องให้บริษัทเข้ามา เปลี่ยนมอเตอร์แล้วก็เผื่อต้องลง EPROM ใหม่ด้วยครับ
ถึงชิปเขาเหรอครับ
ใช่ครับ ต้องลงโปรแกรมใหม่ด้วยบางที
โอ้เขาเรียกโปรแกรมเหรอ
ใช่ครับซอฟต์แวร์ครับ
ซอฟต์แวร์
โอเคครับยังไงช่วยกดตาม subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจใช่ไหมในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ โอเคเสียง on แล้วนะครับ